สิต้มปลาครับมื้อนี้ ปลาเหลือตั้งแต่สาตั้งแต่ฝุ่นใส่ยัดตู้เย็นไว้ ไก่เที่ยงก็ดีเลยต้มปลาจักหน่อยครับ ขอดเกล็ดก่อน เดี๋ยวจะเบิ่งขั้นตอนต่อ นี่ครับตั้งหม้อแล้ว ใส่ส้มมะขาม ไฟยังน้อย ไฟบ่ลุก อยู่หน้าครับอยู่หน้า
นี่เกลืออยู่นี่ โอ้นี่แล้ว
เกลือเป็นหลักครับใส่เกลือลงไป ตำพริกใส่ลงไปครับ เดี๋ยวเอาตะไคร้ไปใส่ มีข่าบ่นี่ ใส่รสดีจังหน่อย กรอบออก พอครับ
แล้วเทศเก็บมา เก็บมาแต่ต้น
ใส่เกลือเทศลงไปครับ เพิ่มความเปรี้ยว มันจะออกหวานเปรี้ยวครับ เดี๋ยวก็รอน้ำเดือดครับตอนนี้ เดือดจัดจึงใส่ปลาลงไป ในระหว่างนี้เราจะให้ชม น้ำปลาร้าลงไปครับแกงแบบลาวเท่ากับอีสานบ้านนา เดี๋ยวจะเก็บบักฮุงลงมาตำกินครับ เนี่ยบักฮุง มะเขือเทศก็เก็บไว้อยู่นี่แหละครับนี่ ต้นมะเขือเทศ นี่ครับ มะเขือ เก็บกินกับ มะเขือ พริกสดๆก็อยู่นี่แหละครับพริก อันนี้เป็นผักชีผมจะเก็บไปใส่ต้มปลากัน แถวบ้านผมเอิ้นผักชีจีน ซึ่งผักชีหน่อย มันสิหอมครับตัวนี้มันสิเป็นดอก เก็บอันเป็นดอกยังหอมครับเนี่ย ใส่ต้มปลาเนี่ย ได้แล้วครับ ใส่ปลาลงไปแล้วครับ ทีนี้ก็เตรียมแต่ว่าเดือดแล้วก็ชิม ชิมรสชาติเอาแบบถึกใจ แล้วก็ใส่ของใส่ผักหอมครับ นี่ มีผักชี
ออมออมไป
เก็บอยู่ในหน้านี่แหละครับเอ้ยเก็บอยู่ในสวนนี่แหละ
อ่ะตัวนั้นพ่อแหละปิดปิดไปก่อน
ผักชี
ปิดไปแล้วกับออม
อีกเมนูหนึ่งก็สิออมหมูครับ เก็บเก็บผักอีเลือดก่อนครับ ไปใส่ออมหมู
อยากให้ซื้อเหล้า
หมูเหลือจากงานนี่แหละครับ
เก็บเกลือมานั้น
ได้แล้วผักอีเลือดแล้วครับเดี๋ยวจะไปเก็บผักอีตูลาว
นำมะกรูดใบมะกรูด
ออมก็จะมีใบ ชะพู ใบชะพู แล้วก็ บ้านผมเหมือนผักอีตูลาวครับตัวนี้ แมงลัก ใส่บักเขือจักน้อยครับ ออมก็ใส่บักเขือจักน้อย บืดครับแนวกินอยู่นะ อยู่สวน กักตัวอยู่สามเดือนก็บ่อดครับอยู่อยู่บ้านเฮา บ่ต้องซื้อต้องหยัง บ่ต้องซื้อต้องหาหยังครับผักมีเต็ม ข้าวก็มีอยู่ในเล้า นี่บักเขือเทศ เลยสิเก็บไปใส่ตำบักหุ่ง หาเอาในป่าจังซี่ล่ะครับ
ตำบักหุ่งแม่เจ๊ตอย ตำบักหุ่ง
หม้อแกงก็เดือดแล้วครับ แต่ว่าบ่ทันสุกยังบ่ทันชิมครับตอนนี้ ปล่อยเดือดไปก่อน
เอายายแมวเข้าคือเก็บเลย เขาเก็บ
นี่ครับ
เอ๊ะมีดอันนึงมีดความบางหน่อยๆมี มีมีดเดียวเลยวะ
นี่ครับ ใส่หอมลงไปแล้วชิมแล้วเมื่อกี้รสชาติโอเคแล้ว แซ่บละ ต่อไปก็สิออมหมู
มันเรื่องโควิดเลยได้เฮ็ดกับข้าวกินซุมื้อ
ติดโควิดไปใส่บ่ได้กันนี่แหละครับ
เฮ็ดกับข้าวซุมื้อ
ชิมจักหน่อย
กินปลามากิน
นี่ครับพี่น้อง
แค่กินบ่เก่งนี่แต่ว่าเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดถ่ายคลิปนะก็เลยเฮ็ด
ชิมจักหน่อยก่อน
มันไปเก็บผักหวาน แล้วมันก็ไป เก็บไปเอา ไปเอาแมงจักจั่น แล้วมันก็ไปเอา
อืมรสชาติดีครับ อร่อยแล้ว
เราบ่อยากแล้วว่า นี่อยากกินของ
เมนูต่อไปก็จะเป็นออมกับเครื่องปรุง
มือบ่อยากแล้วก็หอ
เครื่องเซตเตรียมไว้แล้ว
มองปลาก็ก็หมอกก็บุกเดินไปได้หนูไปห่างหนู
อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นตำบักหุ่งครับกำลังสับ ปิดลงจากต้นใหม่ๆเมื่อกี้ ใส่ผักขั้นตอนสุดท้ายยอดบักพริก บักพริกอ่อนครับใส่ออม
อ๋อ
ได้แต่สองเมนูครับ
คมหมูขึ้นนะ
ออมหมู นี่ ผักเก็บจากสวนมาใส่ ยอดบักพริกอ่อนก็มี อันนี้ต้มปลาครับ อันนี้ข้าวเหนียว เหลืออีกตำบักหุ่งอีกเมนูหนึ่ง
ลวกผัก
ลวกผักหอม
ยูทูบแล้วแบบน็อตนพรุษได้ไหม
เมนูตำบักหุ่งครับ
เลยนะ
บ่ทันตำตอนนี้ ตัวหุงข้าวสุกก่อน
ว่าถามประเทศอยู่ประเทศมากเลย
อ๋อนี่บะเขือ
ดีมันก็คือ
นี่ข้าวกำลังสิสุก
นี่บะเขือนี่บะเขือเทศ
หุงอยู่หน้าครับโอ้โหหม้อก็ขาดขาดไปเลย
นี่นี่บักนาวนี่นี่นี่บักนาว
แหม่ ใกล้สิสุกแล้ว
นี่บักนาว
อันนี้สิลวกผักหอมครับ
มันข่าวก็นะ สูบไว้เถอะเขาก็เอาใส่
เนี่ยผักหอม
กินนอนแล้วบ่มีเพื่อนในเฟซหลายนะแล้วก็เลยแบบคนกดไปติดตาม ถ้าหอมแล้วก็ไปเปิดฟ้าหมอเขา
นี่เมนูตับหุง
โอ้ยลงลงลงเฟรดอย่างเดียว
เรื่องยูทูบ
หอมกลุ่มเลยครับตำบักหุ่ง
ถ่ายถ่ายคนน้ำดิ
ก็ไทยอาหาร
ว่านี่
ลงอ่ะ
อยู่นี่เฮ้ยตัวแสบอยู่นี่
ต้องทำลายเงี้ยคือแสบเพราะเขามันหลาย
ลวกผักหอม
เอาละ เอาตัวแสบมึงนั่งบ่
สุกแล้วข้าวสุกแล้ว
ข่าวก็บ่เปิดไปตองอ่อยเขาเบิง
ตัวแซ่บ ตัวแซ่บมัน
แม่มือบ้านบ่
เรียบร้อยเบิดซุเมนูแล้วตำบักหุ่งลวกผัก ปลาแดก <laughs> ตอนนี้เกาเหลาเพิ่นมาแต่บ้านครับเพิ่นเอามาให้
ตาแกงไว้หรอวะ อันนึงฮะ
กินบ้านนี้พี่น้องบัด
มันจังไง
นี่ ของเขา
เออถ้าบอกเอาหมู
เอาหม้อเขามาเนี่ย
บ่ต้องเอาข้าวเจ้าดอก
แม่นบ่มักกินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกินยามมื้อเช้าปั้นกินนั่นตัว
จำมันจักหน่อยก่อน อืม
มันโมเมนต์เขาหนึ่งมันมาที่ไปเฮียย้อนเอา เอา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 อันนั้นมันออกนะหามันน่ะทั้งหนามันนั่น
อืม นัวแก่
เออ
ลูกแก
เอาซ่อนเอาทั้งหนามันออกแม่มันสุกบ่ล่ะ
ลูกแก
ถูก
จะใส่ใบตองบ่
อืม
อ๋อใส่ใบตองไม่จะเก๋ด้วย
เออนั่นน่ะเอาทั้งหนามันออกอ่ะ
ตักขึ้น
พอขอมาก่อนที่ทำหา
นะตัวนี้
มันไม่พอตาค่ะ
เอามาจักหน่อย
อ่ะพ่อ
เอาอีกจักหน่อย หน่อยพวกไม่ยังพอ
นัวแก่ครับนัวแก่ กินบัดนี้